พระศิวลีจัมโบ้ครับหลวงปู่ตีวัดเขาเขียวครับ อันนี้ ปีหนึ่งเจ็ดครับ เนื้อดินและองค์นี้ได้สภาพสีออก two-tone ด้วย เป็นเนื้อดินเผานะ แต่องค์นี้เผาออกสี two-tone นะครับ มีเสน่ห์มากองค์นี้ผมบอกเลยตั้งแต่ที่ได้มานะครับที่เคยได้มาองค์นี้มีเสน่ห์สุดๆเลย อ่า นี่ แล้วข้างล่างนะครับ มีลาขึ้น คือธรรมชาติเลยนะครับ สวยองค์นี้สวยจริงครับ ผมแบ่งอยู่องค์สามพันห้านะพี่ๆนะองค์ที่แล้วก็แบ่งไปสามพันสามพันห้าองค์นี้เอาไวๆครับ เอาไปสามพันหนึ่งละกันรวมส่ง สวยปูตี รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระที่หลวงปู่ตีนะครับ สร้าง และเอาไปให้หลวงพ่อกวยเสก อ่าดังนั้นเป็นพระที่หลวงพ่อกวยเสกเองครับพี่ๆนะเป็นพระที่หลวงพ่อกวยเสกเองเลยน่าใช้ครับศิวลี อ่าเป็นรุ่นนิยมของหลวงพ่อกวยอยู่แล้ว เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะก็เด่นด้านโชคลาภเลยครับ นี่ใครอยากได้องค์นี้ใหญ่ศิวลีจัมโบ้นี่เลยห้ามพลาดครับเพราะว่า หลวงพ่อกวยเสกเอง นี่ ไม่ต้องห่วงครับดิน เนื้อดินที่พ่อกวยเสกสุดยอดแน่นอนครับ อ่ะองค์นี้แบ่งไวๆครับเอาสามพันหนึ่งใครสนใจรีบทักเลยนะ ของสวยไปไวนะครับบอกก่อนโอเควันนี้สวัสดีครับ